ก็ออกจากที่พักแล้วนะฮะที่ เรือนเสน่หาแล้วก็กลับมาที่ตรงตลาดน้ำเราจะมาเที่ยววัดอัมพวันเจติยารามกัน
สำหรับตอนสุดท้ายของคลิป Delete ทิ้งในตำนานที่เราไปเที่ยวที่อัมพวากันเนี่ยพอเช็คเอาท์ออกจากที่พักแล้วเราก็ไปเที่ยวที่วัดอัมพวันเจติยารามกันต่อนะฮะจริงๆแล้วในคลิปที่เรานั่งรถไฟมาเที่ยวที่อัมพวาครั้งล่าสุดเนี่ยเราก็ได้มาเที่ยวที่วัดนี้ด้วยนะแต่ว่าเขาปิดฮะก็เลยไม่ได้เข้าไปด้านในแต่ว่าในคลิปเก่าที่ลบไปเนี่ยเราได้เข้าไปฮะซึ่งด้านในของพระอุโบสถวัดอัมพวันเจติยารามเนี่ยก็มีจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามมากๆถ้าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวที่อัมพวาเนี่ยก็อย่าลืมมาแวะชมกันนะฮะส่วนที่ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวในอุทยานรอสองกันดีกว่าเนอะ
มาที่สวนรอสองหรือ อุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระพุทธเลิศหล้านภาลัย
สำหรับค่าเข้าชมอุทยานรอสองเนี่ยก็จะอยู่ที่คนละสี่สิบบาทส่วนเด็กก็ยี่สิบบาทเช่นเดิมฮะ
ป่ะเดินเข้าไปข้างในกันจริงก็อยากเอารถเข้าไปนะแต่เขาไม่ให้ ตอนนี้แดดห้าโมงเกือบเที่ยงนี่มันก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกัน
เอาผ้าเอาผ้าโพกหัวเลย
อ่ะ ขึ้นเรือนดีกว่า เรือนหลังแรก อยู่ด้านหน้าสุดเลยเป็นอาสมศึกษา เขาว่าขนมไทยเริ่มต้นเนี่ยมีแค่สี่อย่างก็คือไข่กบนกปล่อยบัวลอย อ้ายดื้อไอ้ตื้อไอ้ตื้อไอ้ตื้อใช่ไหม จนกระทั่งนางมาลีกีมาหรือท้าวทองกีบมาของอีฉันเอง ก็ได้ประดิษฐ์คิดค้นขนมไทยตระกูลทองขึ้นมาก็ทองหยิบทองหยอดฝอยทองอย่างที่เห็นนี่แหละก็เลยทำให้เรียกว่าขนมไทยเนี่ยมีการเจริญ เรียกว่าพัฒนาการไปในทางที่ว่า เอ่อเป็นฟิวชั่นมากขึ้นคือผสมผสานเอา อาอาหารหรือว่าขนมของฝรั่ง มาผสมประยุกต์ในขนมไทย ไอ้เทกอาจารย์ผมด้วยเนี่ยโหป้าโดนนักเลงสินะ โดนนักเลงเล่นสินะ โอ้มีก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่เอาไปแช่ช่องฟรีซมาสิเนี่ย แข็งเชียเป็นเจลเชีย ไปเดี๋ยวเราไปเรือนต่อไปดีกว่า
นอกจากเรือนหลังเล็กที่อยู่ด้านหน้าอุทยานรอสองซึ่งมีการเปลี่ยนรูปแบบของนิทรรศการไปแล้วเนี่ยแต่เรือนหลังอื่นก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปนะฮะตอนที่เรามารอบหลังเนี่ยก็จัดทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยถ้าได้มาอัมพวาคราวหน้าเนี่ยก็คงจะไม่เข้ามาแล้วล่ะฮะก็คงจะไปเที่ยวที่อื่นที่ยังไม่เคยไปถ่ายงานบ้างอย่างเช่นในตลาดน้ำอัมพวาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็ยังไม่เคยพามาชมบรรยากาศที่คึกคักเลยนะฮะรวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวรอบนอกอื่นๆอย่างโบสถ์ปรกโพวัดบางกุ้งพิพิธภัณฑ์แมวสยามหรือว่าที่ดอนหอยหลอดอะไรแบบนั้นเราก็ยังไม่เคยพาไปนะ ซึ่งจริงๆแล้วการเดินทางในจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ เพราะว่าเราสามารถใช้บริการรถสองแถวเดินทางไปได้เกือบทุกที่เลย แต่ว่าทริปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็คงจะต้องเดินทางกลับแล้วละฮะ เพราะว่าจะต้องไปส่งเพื่อนกลับไปทำงานก่อน แต่ว่าก่อนกลับเนี่ยเดี๋ยวเราขอแวะไปนั่งเล่นชิลๆหากาแฟกินแถวๆศูนย์อัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ก่อนนะ เสร็จแล้วค่อยเดินทางกลับอีกทีแล้วกันเนอะ
ก็มาต่อกันที่ อ่าศูนย์ชัยพัฒนานุรักษ์นะฮะ
เปลี่ยนชุดเร็วมาก
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดแล้ว จากเมื่อกี้เป็นชุดไทยอยู่ดีๆ
สำหรับศูนย์อัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์เนี่ยถ้ามาในวันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะมีกิจกรรมเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวให้เราได้ชมกันด้วยนะ แต่วันนี้เป็นวันธรรมดาฮะไม่มีอะไรให้ดูเราก็เลยไม่ได้เข้าไป เราแวะมาที่นี่ก็ตั้งใจจะมากินกาแฟให้หายเหนื่อยกันสักพักหนึ่งนั่นแหละฮะ เพราะว่าที่นี่เขามีคาเฟ่บรรยากาศดีๆตั้งอยู่ เสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับกันจริงๆแล้วล่ะเนอะ
ก็มาปิดทริปวันนี้ที่ร้านชานชาลาซึ่งอยู่ในศูนย์ชัยพัฒนานุรักษ์นะที่อัมพวาใกล้ๆกับตลาดน้ำนี่แหละ ก็จริงๆแล้วในศูนย์นี้ก็จะมีการจัดแสดง วิถีชีวิตของชาวอัมพวาการทำน้ำตาลแล้วด้านในก็จะมีเตาที่สำหรับทำน้ำตาลอยู่ด้านในแต่วันนี้คงไม่ไปเพราะว่าเข้าไปเดี๋ยวก็จะไม่ได้มาอีก เก็บหมดแล้วเดี๋ยวก็ไม่ได้มาเดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกันเรามีอีกหลายที่ในอัมพวาที่เรายังไม่ได้ไปเยอะแยะเลยแต่ว่า เราสามารถมาได้อีกมาได้อีกเรื่อยๆอย่างทริปนี้ก็จะเน้นการไปเที่ยวในวันธรรมดา ก็จะเงียบๆหน่อยแต่ก็มีความชิลนิดนึงแต่ถ้าเกิดรอบหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะนำเสนอในรูปแบบอื่นๆของอัมพวาอีก ก็เดี๋ยวมาติดตามชมแล้วกันแต่สำหรับในทริปหน้าเนี่ยเราจะไปไหนกันจะพาไปที่ไหนรูปแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีแล้วกันนะก็พบกันใหม่ทริปหน้านะจ๊ะสวัสดีบ๊ายบาย
สำหรับคลิป Delete ทิ้งในตำนานชุดแรกเนี่ยก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ส่วนอันอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆทยอยมาลงให้ชมกันอีกอย่างแน่นอน ส่วนคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีนะฮะ